สวัสดีครับ ผม Nick autospinn ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Primus Auto Show สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จัดที่โชว์รูม Mercedes-Benz เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานั่นเองครับ ภายในงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโปรโมชั่นเด็ดๆของเขาเนี่ยมีอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับอาจจะไปดูที่งาน Motor Show มาแล้ว แล้วรู้สึกว่าโอ้โหคนเยอะเหลือเกินนะครับอาจจะต้องไปต่อคิวรอดูรถยนต์สักคันหนึ่งถ้าคุณอยากดูรถยนต์ Mercedes-Benz แบบส่วนตัวนะครับสามารถมาดูได้ที่โชว์รูมแห่งนี้เลยครับเพราะว่าโปรโมชั่นที่อยู่ในงานนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นเดียวกับภายในงาน Motor Show แถมมีโปรโมชั่นเด็ดๆที่รอให้คุณเนี่ยได้มาพูดคุยอยู่อย่างมากมายเลยทีเดียวครับในงานนี้จะมีรถอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยครับภายในงาน Primus Auto Show สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็มีรถยนต์มาโชว์ทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองสภาพดีนะครับหรือจะเป็นรถ Demo รถ Display เนี่ยก็มีทั้งหมดเลยและที่สำคัญช่วงนี้เนี่ยเป็นยุคแห่งพลังงานไฟฟ้าเขาก็มีรถยนต์ไฟฟ้ามาโชว์ด้วยเช่นกันนั่นคือเจ้าคันนี้เลยครับ Mercedes อี คิว เอส ห้าร้อย นั่นเองครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทาง Mercedes-Benz นะครับตัว อี คิว เอส เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นท็อปที่สุดในฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้าจาก Mercedes-Benz อยู่แล้วนะครับหนึ่งชาร์จวิ่งได้ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เลยทีเดียว จุดเด่นของเจ้า อี คิว เอส ห้าร้อย คันนี้เลยนะครับนั่นคือเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานครับรถคันนี้เนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียง ศูนย์จุดสอง เท่านั้นนะครับซึ่งถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำที่สุดในโลกในปัจจุบันซึ่งส่งผลให้เจ้ารถคันนี้วิ่งได้ไกลมากๆนั่นเองครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยที่ให้มาขนาด หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลวัตต์อาวเนี่ยขับได้ เจ็ดร้อย กิโลเมตรเนี่ยถือว่าไกลมากๆแล้วในบ้านเรานะครับซึ่งในบ้านเราตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าคันไหนนะครับที่วิ่งได้ไกลเท่า อี คิว เอส ห้าร้อย อีกแล้วราคาวางจำหน่ายของเจ้า อี คิว เอส ห้าร้อย ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยครับราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยเขาปรับราคาใหม่นะครับเป็นราคา เจ็ดล้านสองแสน บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวโปรโมชั่นต่างๆของตัวรถเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยได้ที่งาน Primus Auto Show ที่ Mercedes-Benz เลียบด่วนเลยสำหรับสเปคของเจ้า อี คิว เอส ห้าร้อย คันนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวตัวพละกำลังของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเลยทีเดียวพละกำลังอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าแรงบิดเนี่ยแปดร้อย กว่านิวตันเมตรเลยทีเดียวอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหยียบปุ๊บหลังติดเบาะแน่นอนนะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยแหม เรียกได้ว่ามันเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการขับขี่นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับรถยนต์ Mercedes-Benz ที่เป็นรถสันดาปตัวนี้จะ feel ประมาณ ซี แอล เอส นั่นเองนะครับ จะเป็นคนละตระกูลกับตัว S-Class S-Class เนี่ยจะเป็นรถแบบฝั่งผู้บริหารนะครับ แต่ตัว อี คิว เอส เนี่ยจะเป็นรถที่เน้นการขับขี่แบบสนุกสนานมากกว่า และที่สำคัญเลยฟีเจอร์ความล้ำของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาแบบจัดเต็มตามสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงของเจ้า อี คิว เอส ห้าร้อย เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ อยากให้ดูตรงตัวหน้าจอ Hyper Screen ของเขานะครับที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สะใจนี่แล้วดูมือเปิดประตูเห็นไหมซ่อนไปกับตัวรถนะครับเปิดออกมานี่ดูข้างในซะก่อนนี่ครับ เป็นหน้าจอ Hyper Screen นะครับ ยาวๆแบบนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีเพียงเจ้า อี คิว เอส เท่านั้นนะครับที่มีดีไซน์หน้าจอเนี่ยแทนคอนโซลแบบนี้เลย ท่านใดที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าแบบว่ารักโลกนะครับแล้วก็ชื่นชอบการขับขี่ด้วยเนี่ย อี คิว เอส ห้าร้อย ถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่งเลย แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมใช้งานรถยนต์ไฟฟ้านะครับแบบว่าวิ่งทางไกลบ่อย แล้วก็ไม่อยากจะหาสถานีชาร์จ หรืออาจจะไม่ค่อยสะดวกหาสถานีชาร์จทางไกลสักเท่าไหร่ หรือคุณอาจจะอยู่คอนโดนะครับไม่ได้พร้อมสำหรับการติดตั้งระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านของคุณเนี่ยเจ้า Mercedes-Benz อี สามร้อย อี คันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจด้วยเช่นกันกับคันนี้เลยครับนี่เจ้า อี สามร้อย ตัวนี้นะครับเป็นระบบ Plug-in Hybrid ด้วยเช่นกัน เขาสามารถวิ่งได้ทั้งระบบไฟฟ้าแล้วก็เป็นระบบไฮบริดหรือจะเป็นระบบน้ำมันก็ได้นะครับหนึ่งชาร์จของเขาเนี่ยด้วยระบบไฟฟ้านะวิ่งได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้า อี สามร้อย ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่แล้วนะครับเป็นรถ Mercedes อี คิว Generation ใหม่เนี่ยตัวไฮบริดของเขาเนี่ยสามารถชาร์จด้วยระบบ ดี ซี Fast Charge ได้เช่นเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าของ Mercedes อี คิว เลยทีเดียว เอาว่าสามารถเข้าสถานีชาร์จเดียวกับของ อี คิว เอส ได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบการชาร์จเนี่ยก็คือเหมือนกับ อี คิว เอส ทุกประการ แต่ว่าเขาสามารถวิ่งด้วยระบบน้ำมันได้ จุดเด่นของเจ้า E-Class เนี่ยนั่นคือความหรูหราภายในของตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะสำหรับผู้บริหาร หรือคุณอาจจะเอาไปขับใช้งานเองก็ดีเช่นกัน ตัวระบบของเขาอย่างที่บอกไปเขาวิ่งด้วยไฮบริดได้นะครับทำให้เขาเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันที่สูงมากๆ โดยเฉพาะคนที่ขับในเมืองคุณสามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้าล้วนก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไป หนึ่ง ชาร์จวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว ส่วนราคาจำหน่ายของเขาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ กับราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ สี่ล้านสองหมื่น บาท ส่วนเรื่องโปรโมชั่นของเขาเนี่ยก็น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับ นี่เลยโปรโมชั่นเขาบอกไว้หมดอยู่แล้วนะครับว่ามีอะไรนี่ครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz E-Class ทาง Primus Auto Show เนี่ยเขาก็จัดโปรแรงๆมาให้เลยครับ ฟรี MBSP Extra Guarantee นานถึง ห้า ปีนะครับหรือการรับประกันยาวนานถึง ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางด้วยอันนี้ดีมากๆเลย ถ้าคุณมองหารถยนต์ที่ไว้ขับทางไกลเยอะๆ E-Class คันนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับหรือจะเลือกรับเป็น MBSP Easy Care นะครับไม่จำกัดระยะทางอีก สาม ปีด้วยเช่นกัน หรือก็คือ Free Service สาม ปี ไม่จำกัดระยะทางนั่นเอง และมาพร้อมกับประกันภัยชั้น หนึ่ง เอ็ม บี Protection ยาวนานอีก หนึ่ง ปีครับ แต่ถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์แบบสายลุยนะครับขับต่างจังหวัดเยอะอย่างที่เรารู้กันดีนะครับถนนในเมืองไทยแหมหลุมท่อบ่อลูกระนาดมันเยอะเหลือเกินนะครับก็เลยอยากได้รถแบบ Suv ลุย ๆ ได้หน่อย Mercedes-Benz จี แอล ซี ก็ถือว่าน่าสนใจใช่น้อยเลยทีเดียวครับ ที่งาน Primus Auto Show แห่งนี้นะครับเขาจะมี Mercedes-Benz จี แอล ซี เนี่ยพร้อมส่งมอบให้คุณทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี แอล ซี Coupe จี แอล ซี ตัวธรรมดานะครับ จะเป็นดีเซลหรือจะเป็น Plug-in Hybrid เขามีให้คุณเลือกอย่างมากมายเลย และที่สำคัญเขาพร้อมส่งมอบทุกคันครับ มาดูกันที่ตัวของโปรโมชั่นของ Mercedes-Benz จี แอล ซี กันก่อน ต้องบอกว่าโปรโมชั่นของเขาเนี่ยแรงมาก ๆ เลยนะครับ ราคาจำหน่ายของเขาเริ่มต้นเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ กับราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ด้านบริการหลังการขายก็ถือว่าจัดเต็มด้วยเช่นกันนะครับ เข้ามาพร้อมกับ MBSP Extra Guarantee แบบไม่จำกัดระยะทางยาวนานถึง แปด ปีด้วยกัน และมาพร้อมกับการรับประกันภัยชั้น หนึ่ง ยาวนานอีก หนึ่ง ปีครับ หรือจะเลือกเป็นการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวนานถึง ห้า ปีก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และเขาก็ยังมาพร้อมกับการรับประกันภัยอีก หนึ่ง ปีด้วยครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบ จี แอล ซี แต่ว่าอยากได้ทรงที่มันดูวัยรุ่นหน่อย ใน Primus Auto Show เนี่ยเขาก็มี จี แอล ซี Coupe ด้วยเช่นกันนะครับ จะเป็นตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์ เมติก Coupe นั่นเอง ตัวโปรโมชั่นของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจใช่น้อยเลยทีเดียวครับ เขามาพร้อมกับนี่เลยฟรี MBSP Extra Guarantee ยาวนานถึง ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง หรือคุณจะเลือกเป็นนี่เลย MBSP Extra Care ไม่จำกัดระยะทางยาวนานถึง สาม ปี หรือการ service ฟรี สาม ปีนั่นเอง ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับประกันภัยชั้น หนึ่ง ยาวนานอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันครับ และรถป้ายแดงทั้งหมดนี้นะครับในงาน Primus Auto Show แห่งนี้เขาก็มีให้ทดลองขับด้วยเช่นกันนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะทดลองขับ อยากมาเดินดูตัวจริง หรืออยากจะสอบถามโปรโมชั่นเด็ด ๆ ที่อยู่ภายในงาน Primus Auto Show สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็สามารถเดินทางมาชมด้วยตนเองได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ แต่ถ้าคุณต้องการรถยนต์ Mercedes-Benz ที่มีราคาคุ้มค่าเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น Mercedes-Benz Certified Used Car ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เพราะทาง Benz Primus เนี่ยเขามีตัวเลือกให้คุณอย่างมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถผู้บริหารป้ายแดงนะครับ เป็นรถ Demo เป็นรถ Display หรือเป็นรถมือ สอง สภาพดีใช้น้อย ที่ทาง Benz Primus เนี่ยได้คัดคุณภาพมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว โดยทุกคันในนี้นะครับได้รับการรับรองจากทาง Mercedes-Benz แล้วว่าเป็นรถยนต์ที่พร้อมใช้งานและมีสภาพดีทุกคัน ซึ่งจะมีรถรุ่นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยรถรุ่นดังเลยครับ กับเจ้าคันนี้เลย Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี ครับ เรียกได้ว่าใครๆต้องรู้จักเพราะว่ามีไอดอลชื่อดังใช้รถรุ่นนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ รถคันนี้นะครับถือว่ามีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยพละกำลังของเขาเนี่ยถือว่าแรงมากๆครับ เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบพละกำลัง สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ กับราคาอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า ล้านบาทครับ ได้ เอ เอ็ม จี ไปขับแบบหล่อๆ เท่ๆ แถมแรงสะใจด้วย แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เครื่องดีเซลนะครับ Benz Primus ก็มีตัวเลือกนั้นให้คุณด้วยเช่นกันครับ กับด้านซ้ายของผมนี้เลยครับ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium ครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวถังเดียวกับตัว ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ แต่หัวใจของเขาเนี่ยแตกต่างกันนะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแทนนะครับ แล้วก็ราคาของเขาเนี่ยก็เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ดาวเพียง สองแสนห้าหมื่น บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium คันนี้ได้แล้ว Mercedes-Benz Certified Used Car รถเนียนกริบขนาดไหนนะครับ มาเริ่มต้นจากตัวนี้เลย ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ นี่ดูภายในของเขาซะก่อน เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ นี่ภายในเนียนกริบยังกับรถใหม่เลย เพราะทาง Benz Primus เนี่ยเขายืนยันเลยว่ารถสภาพดีใช้แล้วของเขาเนี่ยมีความแตกต่างจากรถป้ายแดงแค่ สอง อย่างเท่านั้น นั่นคือเลขไมล์ที่มากกว่า และก็การรับประกันที่น้อยกว่านั่นเอง ส่วนเรื่องสภาพของเขาเนี่ยเขากล้ารับประกันว่าสภาพเนี่ยไม่แตกต่างจากรถใหม่ป้ายแดงอย่างแน่นอน ส่วนตัว ซี แอล เอส สามร้อย ดี คันนี้นะครับสภาพดีมากๆนะครับนี่เปิดดูเลขไมล์ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับภายใน ยังกับรถป้ายแดงนะครับเรียกได้ว่าแตกต่างจากรถป้ายแดงแค่เลขไมล์ที่มากกว่า แล้วก็การรับประกันที่เหลือน้อยกว่าเพียงเท่านั้นเลยนะครับ ส่วนสภาพทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเนียนกริบทุกจุดเลยนะครับ โดยทาง Benz Primus เนี่ยเขารับประกันเลยว่ารถทุกคันเนี่ยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนอ่ะและถ้าคุณอยากได้รถแบบ Suv เน้นแบบเดินทางท่องเที่ยวไปหลายๆคนเป็นรถครอบครัวนะครับ ต้องไปคันนี้เลยครับ รับรองว่าถูกใจพ่อบ้านสายซิ่งอย่างแน่นอนกับเจ้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี นี่คันนี้เลย ตัว จี แอล ซี สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี เนี่ยก็อยู่ในตระกูล จี แอล ซี นะครับ ซึ่งเป็นตระกูลยอดฮิตมากๆในบ้านเรานะครับ อย่างที่เราดูตอนแรกไปนะว่าตัว จี แอล ซี ที่เป็นตัว สองสองศูนย์ ดี กับตัว สามร้อย อี เนี่ยโปรโมชั่นก็เรียกได้ว่าแรงมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากแรงด้วยกำลังของตัวรถนะครับ ก็ต้องมาที่ จี แอล ซี สี่สิบสาม คันนี้เลยครับนี่ตัวนี้นะครับตัวถังของเขาเนี่ยจะเป็น จี แอล ซี Coupe นั่นเองนะครับกับราคาจำหน่ายที่เรียกได้ว่าเร้าใจสุดๆครับเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง หรือดาว สามแสน บาทก็สามารถออกรถไปขับซิ่งๆได้แล้วนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับคันนี้คือรถครอบครัวครับแต่รหัส สี่สิบสาม เอ เอ็ม จี บอกเลยว่าเป็นครอบครัวหลังติดเบาะอย่างแน่นอนครับและถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ Mercedes-Benz ที่ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท ที่ Benz Primus Certified Used Car ก็มีให้คุณเป็นเจ้าของด้วยเช่นกันกับเจ้าคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นั่นเองครับ กับราคาจำหน่ายของเขาที่เรียกได้ว่าเร้าใจสุดๆครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ดาว หนึ่งแสน บาทก็สามารถออกรถได้เลย หรือเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยครับสภาพของตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าเนียนกริบทุกจุดไหน เรามาดูเลขไมล์ดูภายในกันหน่อยว่าเนียนขนาดไหนนะครับอ่านี่นี่นี่เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แตกต่างจากรถป้ายแดงเลยนะครับ กับราคาจำหน่ายระดับนี้เนี่ยถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับ ส่วนรถยนต์สำหรับผู้บริหารแนวหรูหราก็มีด้วยเช่นกันครับ กับเจ้าคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz เอส ห้าแปดศูนย์ อี เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่เรียกได้ว่าหรูหราที่สุดที่ตีแบรนด์ Mercedes-Benz เลยนะครับ คือถ้าหรูกว่านี้เนี่ยก็ต้องไป Maybach แล้วนะครับ ราคาจำหน่ายของตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าดีมากๆเลยครับ กับราคาหกล้านเจ็ดแสนบาท เป็นราคาแบบรถมือ สอง แต่เป็นรถป้ายแดงนะครับ สามารถจัดดอกเบี้ยไฟแนนซ์แบบรถป้ายแดงได้เลย ราคาก็เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับหกล้านเจ็ดแสนบาท อยากให้ดูภายในของเจ้า เอส ห้าแปดศูนย์ อี คันนี้จริงๆครับว่ามันหรูหราขนาดไหน นี่มือจับนะครับ เหมือนกับตัว อี คิว เอส เลย แล้วก็ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ เรามักจะคุ้นชินกับ Plug-in Hybrid ที่ชาร์จ เอ ซี แต่ Plug-in Hybrid ตัวนี้นี่ครับ สามารถชาร์จแบบ ดี ซี ได้นะครับ ชาร์จเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าเลย หนึ่ง ชาร์จคันนี้เนี่ยวิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว อ่ะ ปิดไปนะฮะ แล้วก็ทีเด็ดของ S-Class เนี่ยนั่นคือที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับ อ่า นี่มาดูกัน นี่เข้าไปดูเลยเห็นไหมไง นี่จอจัดเต็มนะครับ แล้วก็เบาะที่นั่งของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าหรูหราสุดๆนะครับ สามารถปรับเอนนอนได้สบายๆเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้บริหารสุดๆ และความหรูหราของเขานะครับ ไม่ได้หมดแค่ภายในนะครับ นี่ปิดประตูนะครับก็ต้องปิดแบบ soft close แบบนี้แบบพรีเมียมพรีเมียมนั่นเองครับ และทุกคันที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้ว ยังมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทาง Benz Primus เนี่ยเขาก็มีบริการรับซื้อรับเทิร์นรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นทุกปีให้ราคาสูง ตีราคาให้ฟรีด้วย ท่านใดสนใจก็สามารถมาที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราได้เลยครับต้องบอกว่าภายในงาน Primus Auto Show สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีรถยนต์ Mercedes-Benz ทั้งรถป้ายแดงและรถ Certified Used Car ให้คุณเนี่ยได้ดูหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ถ้าอยากมาดูนะครับก็ต้องเดินทางมาดูที่โชว์รูม Mercedes-Benz เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ และพิเศษไปกว่านั้นในช่วงวันที่ หกถึงสิบสอง เมษายนนี้ เขาจะมีรถยนต์ในตำนานครับ Mercedes-AMG เอส แอล สี่สิบสาม รถยนต์ Roadster ระดับตำนานที่จะมาให้คุณได้สัมผัสตัวจริง พร้อมได้ทดลองขับและเขาก็จะมี Driving Instructor ที่จะมาคอยแนะนำการขับขี่ให้กับคุณในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า เมษายนนี้ด้วยเช่นกันครับ และในทุกวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีขบวนฟู้ดทรัคที่จะมาให้คุณได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารสุดแสนอร่อยที่โชว์รูมแห่งนี้เลยครับ ห้ามพลาดกับงาน Primus Auto Show สองพันยี่สิบสาม จัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราสนใจติดต่อ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 วันนี้กับผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ